สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านนะคะ มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งซิ่งนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านสามสาวดาวซิ่งนะคะ ช่วงเช้านะคะแม่ขาวันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ เราก็ได้ติดต่อหมอแล้วนะคะ ว่าให้มาดูอาการพ่อพลายน้ำเพชรมงคลนะคะ แต่คุณหมอนะคะได้ บอกว่านะคะ ไม่สามารถออกนอกพื้นที่ได้ตอนนี้คุณหมอนะคะ ติดภารกิจอยู่ที่งานช้างนะคะแม่แม่คะคุณหมอนะคะก็ได้สอบถามอาการของพลายน้ำเพชรมงคลนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องแต่งเล็บนะคะ ต้องแต่งเล็บเท่านั้นนะคะ ถ้าสะดวกนะคะให้ เคลื่อนย้ายพ่อพลายน้ำเพชรมงคลนะคะ ไปที่ โรงพยาบาลได้เลยนะคะ โอ้โห ด้วยที่น้องยังอายุเล็กมากๆเลยนะคะแม่แม่คะ ด้วยความกังวลนะคะ ตอนนี้เล็บก็ เริ่มเปิดเรื่อยๆแล้วนะคะ คาดว่า จะหลุดในอีกไม่ช้านะคะ ด้วยเนื่องจากว่าความซนของ น้ำเพชรมงคลนะคะ ดูนะแม่แม่คะ เห็นแล้วสงสาร ช้างตัวน้อยจังเลย นะคะ ดูนะ ตอนนี้เล็บเปิดมากๆเลยนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าสะดวกนะคะ ก็ให้ขนไป ที่โรงพยาบาลนะคะ หรือไม่ก็รักษาเบื้องต้นรอคุณหมอนะคะ คุณหมอจะจะมาดูอีกทีก็เป็น วันหยุดนะคะที่ที่งานช้างยกเลิกแล้วนะคะแม่แม่ขาก็ สงสารลูกนะคะ สงสารพ่อพายน้ำเพชรมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องเจ็บหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะ ถึงเจ็บนะคะ ความซนก็เป็นร้อยนะคะซนคือเก่า นะคะ เป็นช้างที่ซุกซนตามตามวัยนะคะ ดูนะคะ ดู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  ช่วงนี้ก็จะลดลงอ่างนะคะ จนกว่าเท้าจะหายนะคะ ดูนะคะ ตอนนี้ก็เท้านี่ก็เปิดขึ้นเรื่อยๆแล้ว เจ็บไหมครับ เจ็บไหมครับ เจ็บนะคะโอ้โหอ่อนแม่แม่โอ้เจ็บครับ ผมก็เจ็บครับ แต่ผมก็ดื้อนะครับ ยังไม่กล้านอนเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ามานะคะ เนื่องจากว่ากลัวควานจอยใส่ยานะคะ แม่แม่ค่ะ จะทิ้งตัวลงนอนพอเห็นหน้าควานจอยลงไปนะคะ ก็ไม่หลับนะคะ แล้วก็เอาขาเนี่ย ไปซ่อนไว้นะคะ ใต้ท้องนอนทับขาเลยนะคะ เป็นช้างที่ แสนรู้มากๆเลยนะคะ รู้มากนะคะพ่อพายน้ำเพชรมงคลของเรานะคะ ขนาดเดินก็กระเพกกระเพก นิดนิดหน่อยนะคะแม่แม่ค่ะ ช่วงนี้นะคะยังไม่เอาพี่ๆเข้ามานะคะเนื่องจากว่าถ้าเอาพี่ๆเข้ามาเดี๋ยวจะเล่นเยอะนะคะเดี๋ยวกลัวเป็นเป็นอันตรายนะคะ เดี๋ยวจะอักเสบเยอะขึ้นนะคะตอนนี้ก็ล้างน้ำเกลือนะคะแล้วก็ทาเบตาดีนเป็น กรณีรักษาเบื้องต้นนะคะแม่แม่ขาในระหว่างที่รอคุณหมอนะคะ คือตอนนี้เรายังไม่คิดวางแผนที่จะเคลื่อนย้ายน้องนะคะด้วยที่ เล็กมากๆเลยนะคะแม่แม่ซีคือพลายน้ำเพชรนี่เดือนกว่าๆนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็ครบสองเดือนนะคะ ตอนนี้น้ำค้างสะเดาะโซ่สะเดาะโซ่หลุดแล้วข้างนึง ดูนะแม่แม่คะ ความสามารถของน้ำค้างนี่ เหลือล้นนะคะ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะข้างหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเราจะใส่โปกน้ำค้างนะคะถ้าช่วงกลางวันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ นางค่อนข้างที่จะโมโหร้ายนะคะโดยการ ทำร้ายข้าวของพ่อพายน้ำเพชรนะคะดูนะคะไม้ยูนิคอร์นนะคะก็เสียชีวิตไปหนึ่งบอลแตกไปหนึ่ง ด้วยขนายอัน แหลมๆนะคะของ น้ำค้างนะแทงไปนะคะที่ม้ายูนิคอร์นนะคะตอนนี้อุ๋งอิงนะคะซักแล้วแล้วก็เปื้อนแล้วนะคะแม่แม่ขา ไปนอนอาบแดดแล้วลูกพ่อพาย จะนอนแล้วจะนอนแล้ว แล้วนอนอย่างนั้นก็ตีลังกาไหลลงมาสิลูก เสียวจังเลย มาแล้ว ห้าขวัญ หนู อะไรควานจอย ถ้าอารมณ์ดีกับน้ำค้างจะเรียกน้ำค้าง <laughs> ถ้าอารมณ์ดีจะเรียกน้ำค้าง แต่ถ้าโมโห <laughs> ตึงดึง อันนี้ขอคำสงวนนะคะ น้ำค้างบอกว่าอะไรอะไรก็หนู ตื่นเช้ามาก็โดนด่า สายมาก็โดนด่า ค่ำมาก็โดนด่า รู้สึกว่าน้ำค้างนะทำอะไรก็ผิดไปหมดนะคะ พังทุกอย่าง ดูนะคะ คือตอนนี้นะคะพ่อพายน้ำเพชรมงคลของเรานะคะ จะพยายามหาท่านอนนะคะ ตอนนี้จะทิ้งตัวลงนอนแล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เช้านี่ยังไม่ยอมนอนเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ เล็บเล็บของพ่อพายน้ำเพชรยังยังไม่เปิดขนาดนี้นะคะ พอมาวันนี้ด้วยการที่น้องนะคะ เดินบ่อยขึ้นนะคะ เดินแล้วก็เอางวงน้อยๆนะคะ ไปสะกิดทำให้เล็บนะคะ ก็ค่อยๆเปิดออกมาทีละนิดนะคะ ก็จะดูอาการอีกสัก สองสามวันนะคะแม่ๆค่ะ ถ้าถ้าน้องนะคะ เปิดกว่านี้นะคะ เราก็คงจะต้องให้หมอนะคะ มามาดูอาการนะคะ เราก็จะติดต่อไปยังหมอของโครงการนะคะ สวนสัตว์นะคะ เพราะว่า วันนี้เราติดต่อไปที่หมอสุรินทร์แล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าไม่ว่างนะคะ สงสารจังเลยพ่อพายน้ำเพชรมงคลของเรานะ ตัวแค่นี้ก็มาเจ็บนะ เจ็บ เจ็บเพราะความซนของตัวเองนะคะแม่แม่ขาเด็กซนเนาะเป็นเด็กฉลาดนะคะ ซุกซนนะคะ ก็เลยได้แผลนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ได้ดูแล้วก็ได้ใส่ยาน้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะหนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งซิ่งซิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ